ว่าท่านจะโทรสั่งซื้อก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งสามครับ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งสามครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันค่ะพี่น้อง
เวลาไปนั่งดูเราทำงาน ลองไม่ซื้อ
จี่หล่อ
ลอง
ขายจังไหนอันนี้แม่ อ๋อ ขีดละสามบาท สามขีดห้าสิบ โอ้โลละร้อยหกสิบค่ะ
ธรรมดาครับเป็นสมุนไพรธรรมชาติ ค่าสำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้เจ็บไข้ได้ป่วยไปน้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับ คิดว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้ นะครับช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นชีวิต
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันค่ะ ปูนาพี่น้อง โลจักบาทอะนะ
ปลาโลอะไร อะไรลูก นี่โลละร้อยอันนี้โลเจ็ดสิบ
โอ้โหโลละร้อยก็โลละเจ็ดสิบ ปลาตองตัวจักบาท
โลร้อยเก้า
ฮะ
โลร้อยเก้า
อ๋อ โลร้อยซาว
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ตัวนี้น่ะบ่ร้อยห้าสิบโอ้
ร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบ
โลเดียวนะพ่อใหญ่
เครื่องในไก่ ถั่วดิน หมูหวายแมงแคงไข่มดแดงนี่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง สตรอเบอรี่เอามาจากทางฝั่งลาว โลจักบาทนะพี่
คนละไปเอามาให้
อันอันนี้ตัวร้อยหนึ่งตัวนี้แปดสิบ
โอ้โลละร้อยก็โลละแปดสิบ ไข่มดแดงพี่น้อง จานใหญ่ๆเลยค่ะ แมงแคง ลูกตาหนูหวายพี่น้องร้าน ขนม ไข่มดแดง กล่องจักบาทนะพี่
สามกล่องร้อยจ้า
โอ้สามกล่องร้อย
ขายทุกคน
ผักหวานเห็ดบด นางจั๊กจั่นเนี่ยพี่น้อง นางจั๊กจั่นโตละ จานละร้อย
คือลอยจ้า
ปลาน้ำโขงขายจังไหนอะพี่
โลละร้อยสามสิบ
โอ้โลละร้อยสามสิบ
ตัวเลยจ้าขาย
อืม แมงแคงพี่น้องจานละร้อย บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ กิโล
คนมันก็บ่หลายมื้อนี้ผู้ที่ว่ามีเดียมันตาย
ขายจังไหนอะพี่
หกสิบโลห้าสิบบาทจ้า
โอ้หกสิบโตห้าสิบบาท
ขายเป็นขีดบ่ขายเป็นหนักบ่อ้าวหกสิบโลห้าสิบบาทแล้วก็ขายมาร้อยเก้าต่อร้อย ร้อยเก้าตัวบ่ได้นับบ่นับก็ได้นะ โอ้ จำนะจ้า ทำไมเป็นสองโมง
ปลา
มันยังแถวนี้
นี่ จานจักบาทนี่นะ
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้
ปลาสะแยงหมดเลย
ปลาอย่างอันนี้นะ
ปลาสะแยง
โอ้ปลาสะแยง จานละห้าสิบบาท
เรือพักก็ได้แม่กำละทิศสี่กำเช้าค่ะยังเหลือเท่านั้น เหลือเท่านั้นค่ะ กำละทิศ
ปูจาม
ไปละเศร้าจะซ้ำใหม่ห้าสิบ
โอ้มาละซาวสามไม่ห้าสิบ ไข่มดแดงงามๆกล่องจักบาทนะพี่ โอ้กล่องละห้าสิบบาทไข่มดแดง เขียด ถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง
พริกดอกบ่เอา
ไข่มดแดง
อันนี้เป็นหมกพริกอันนี้เลยจ้ะ
เห็ด
กล่องละเศร้าจ้า
ผัก
หมกพริกบีอันนี้
กล่องละสามบาท
มันบ่แม่นหมกพริกดอก โอ้ยพริกกระยามันดอกเอามาโบกไว้ ดินบ่จ้า
แมงแคงจั๊กจั่นไข่มดแดงพี่น้องร้าน ผักหวานกล่องละสามบาท เห็ดบดกล่องละห้าสิบ แมงแคง ผักแก้ว ปลาแก้วกุ้งเต้นร้านนี้พี่น้อง
มาซื้อของแม่เทียบ
โอ้ยได้กินอยู่ให้ออกมาอยู่
ไข่มดแดงปลาหลุด
ประเทศมันนะ
มาน้ำกันหมด หัว
มีดเก่าพระเก่าที่ท่านไม่ใช้แล้วมันชำรุดแล้ว
ไข่มดแดงงามๆ
อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนที่เดือนเอามีดพระใหม่ก็ขอเชิญครับ
เขียด
มีเงินเพิ่มขึ้นอีก หน่อยๆเท่านั้นนะครับ
กล่องละห้าสิบบาทพี่น้อง
ท่านก็จะได้มีดใหม่พระใหม่ไปใช้
นางจั๊กจั่น
อย่างสบายใจกันเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีดพระของท่านที่มันมีดมันบานมันเป็นฟันตั๊กแตนมันไม่มีคมคมมันลื่นหรือจะเป็นจอบเป็นเสียมเป็นขวานมันไม่มีคมมันใช้งานไม่ได้ท่านอยากจะซ่อมเราก็รับซ่อมให้กับท่านครับขอเชิญนะครับท่านที่ต้องการซ่อมมีดพระขวานจอบเสียมอาจติดต่อพูดคุยกับบริการของเรากันได้ในขณะนี้โอกาสนี้
หน่อไม้ กล่องจักบาทหน่อไม้นะ โอ้กล่องละห้าสิบ เขียดแห้งก็มีพี่น้อง อันนี้โลจักบาทนี่พี่ อ๋อโลละสี่ร้อยห้าสิบ
โดยที่เราจะนำไปซ่อมที่โรงงานแล้วเราจะนำมาคืนให้กับท่านในนัดต่อไปเอาเชิญครับจะมาสอบถามมาพูดมาคุยกันก่อนก็ได้เพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจเอามาเชิญเลยครับมาพูดมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับที่นี่
ซื้อเลยไข่มดแดงน่ะสวย
แวะกันเข้ามาเลยครับ เราจำหน่ายขายมีดขายพร้าขายจอบขาย
อืมปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์มีอยู่สามตัวเนาะกับปลาไนปลานวลจันทร์โลจักบาทนะแม่
ปลานวลจันทร์น่ะโลเก้าสิบบาท
โลเก้าสิบโอ้ปลาไนอ่ะ
ไข่เป็นท้อง
โอ้
เอ๊ะยังงามๆปลาจีนน่ะนี่
โอ้ปลาจีนก็มี
ปลาในทอง
อืมปลาในทองโลจักบาทนะปลาในทอง
ปลาในน่ะโลละร้อย
โอ้โลละร้อย มีอยู่สี่ตัวเนาะ บักส้มถุงละห้าสิบพี่น้อง ปลาแก้วกล่องละสามบาท ผักกล่องละห้าสิบ
ไปส่งลูกค้าก่อน
ร้านนี้ขายหมู
บานชื่นใจค่ะ แก้ช้ำใน หาแล้วแหละ ของไม้โซโล่นี่ก่อน
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวค่ะพี่น้อง ปลาสดๆเลย
เอาว่าว่าหวาน
อืมไข่มดแดง ปลาใน โลจักบาทแม่ โอ้ปลาในโลละแปดสิบ
ละร้อยเท่าหนึ่งร้อยเดียว
อืม
ตัวละร้อย
ปลาในปลายอนปลาเสื่อม อืมปลาเพาะเลยยี่สองตัวโลจักบาทนะแม่
ร้อยเก้า
โอ้โลร้อยซาว
เอาไว้ถึงสองเนาะ
เจ็ดห้าสิบค่ะ
อืมอันนี้จานละห้าสิบบ่อืมจานละห้าสิบเห็ดกับผักหวาน
มดแดงก็ห้าสิบ
ไข่มดแดงกับห้าสิบบาท ปลาเสื่อม ไข่มดแดงแมงรวมห้าสิบบาท ลูกฮวกจานละห้าสิบ ลูกฮวกนางจั๊กจั่นไข่มดแดงจานละห้าสิบ จานนี้ใหญ่เลยค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ก็ละสิบบาทกับห้าสิบคนน่ะจะได้สิบบาทเก้าบาท
ตัวน้อยแต่กบเจ้ามื้อนี่
ตัวน้อยบ่อืมตัวพอดีค่ะบ่น้อยจ้า
เก่ง ห้าสิบบาทค่ะเห็ดกับผักหวาน
จานละห้าสิบ ไข่มดแดงก็มีค่ะ อืมปูนาพี่น้อง ปูนา
สามสิบบาทสามสิบบาท
ขายจังไดนะปูอ่ะ โอ้โลละเจ็ดสิบ ปูนา
ที่จอยลงหลายอยู่นะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ ปูนาปลาแก้ว อืมผักหวานเห็ดกล่องละห้าสิบบาทพี่น้อง อืมไข่มดแดง กล่องจักบาทนะแม่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ ไข่มดแดงงามๆนะคะ กล่องละห้าสิบบาท
ของจักบาทค่ะยายห้าสิบบาท
ไข่น้อยก็มี
จักบาทอันนี้นะ
ปูจามซาวบาท
ปูเด้อ ปูเด้อมันละสิบบาท
แม่บักนาวจักบาท
กล่องจักบาทนะ
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาท
ของห่านเท้าบ่แม่
<laughs>
ตลาดเด้อ เอากระเพื่อพี่ ยาม ยามมันเอาให้
ตาลพี่น้องกล่องละห้าสิบบาท กุ้งเต้น ปลาอย่างนะคะพี่
ปลาดอกเขาอันแม่สิบบาท
โอ้ปลาซิวดอกเขาถุงละสิบบาท
โคมอันนี้แหละโคมสีน้อยขายโคมนิดๆนะปลาซิวตัวใหญ่นะโคม อาหารเป็นสามสิบมามกแน่ อันละสิบบาท
ไข่มดแดงของใหญ่กล่องจักบาทนะแม่
อันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อย
โอ้
หลายเล็กนี่
ห้าสิบกับร้อยอันนี้ห้าสิบไข่น้อย ไข่ใหญ่ร้อยหนึ่งหนังเค็มก็มีมาจักบาทนะแม่ต้องขายมาจักบาท โอ้ยมาละแปดสิบบาท
แปดสิบแปดสิบสิบบาท
แมงแมงเหนียวของจักบาทนะ
สองห้าสิบจ้า
โอ้กล่องละห้าสิบ
ผักหวานป่า
ขิงผักหวานป่าไข่มดแดง ปลาแห้งอ๋อถุงใหญ่ถุงละจักบาทพี่ถุงใหญ่ปลา
ปลาร้อยสามสิบ
โอ้ร้อยสามสิบ
ปลาซิวน้ำโขง
อืมโลหนึ่งบะอ๋อปลาซิวน้ำโขงร้อยสามสิบบาทพี่น้องถุงใหญ่ขนาดเลยค่ะบรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้องตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะ มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้าร้านนี้ขายพวกน้ำพริกแมงดาพี่น้องน้ำพริกแมงดาเนาะ
จ้าแมงดาแมงดาก็ตัดตอนน้อยลง เพราะว่าอะไรน้ำแกงมากเลยช่วงนี้ยี่สิบต่อตัว จะได้ทั่วถึงทุกทุกคนที่ซื้อไป
อันนี้ถุงจักบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบ
อ่า
อันนี้ถุงละร้อย
สองร้อยอันนี้ร้อยนึง
โอ้ถุงละสองร้อยก็ถุงละ อันนี้ห้าสิบร้อยอันนี้สองร้อย
อันนี้ครึ่งโล
อืม
มีแต่เนื้อปลาเครื่องเทศยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
น้ำพริกแมงดา เป็นกระปุกก็มีค่ะ อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ อันนี้ซาว อันนี้น้ำพริกตาแดง
ตาตาแดงแมงดา
อ๋อ ตาแดงแมงดากระปุกละซาวบาท น้ำพริกปลาร้าก็มีซาวบาทแม่นบอกอันนี้น้ำพริกปลาร้าเนาะ
จ้าปลาร้าแมงดา
อืมซาวบาท กระปุกใหญ่นิด
อันนี้สามห้าสามสิบร้อย
โอ้ สามสิบห้ากระปุกสามปูร้อย แคบหมูก็มีขายค่ะ
ก็มีแคปก็มี
อืมถุงจักบาทนะพี่
ห้าสิบ
โอ้ถุงละห้าสิบ
นี่อร่อยอร่อยเลยนะทำใหม่ๆเลย
อยู่ร้านนี้ค่ะพี่น้องนี่น้ำพริกแมงดา ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ มาเบิ่งได้พี่น้อง